กลับเข้ามาพบกับรายการกันต่อนะครับ
โดยนายชาร์กซีรักนะครับสนใจประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมจีนเอเชียมาตั้งแต่เป็นวัยรุ่นเขาชอบไปคลุกอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะ กีเม ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมงานศิลปะและโบราณวัตถุจากเอเชีย และก็ยังชื่นชอบบทกวีสมัยราชวงศ์ถังของหลี่ไป นะครับ แล้วก็ตู้ฟู่อีกด้วย ระหว่างดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศส2สมัยของนายชีรักเนี่ยนะฮะเขาก็ได้เดินทางไปเยือนประเทศจีนถึง 4 ครั้ง และเมื่อครั้งยังเป็นนายกเทศมนตรีนครปารีสก็เคยมาเยือนจีนแล้ว ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยนายชีรักเนี่ยนะฮะได้ชมกองทัพทหารดินเผา จินซีฮ่องเต้เป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 23 กันยายนค.ศ. 1978 พิพิธภัณฑ์สุสานกองทัพทหารดินเผาจินซีเนี่ยยังไม่เปิดต่อสาธารณชนในชีรักถือเป็นนักการเมืองอันดับสูงชาวต่างชาติคนแรกที่เผชิญหน้ากับกองทัพ ดินเผาของจักรพรรดิจินซีนั่นเอง
พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามกันในช่วงต่อไปของรายการสักครู่ครับ